Yo, what's up?
Yeah. Oh. Yeah. Oh.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา 22 ปีก่อน ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง14
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งวิธีที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวันที่
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้าได้รู้จักกับอา
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแม่เจ้า
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งน้าสาวพี่แม่
ใช้ยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊ว
ซึ่งเป็นสหายรักของหัวหน้าพรรคกิเลนขาว
ปีก่อน
นั่งนั่งนั่งเฮ้ยแสนอีกยกเดียวนะนอกมันให้ได้เลย
ผมไม่ชกแล้วพี่ มันบาป
อะไร
พี่ก็ดูหน้ามัน ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย
ไม่เอานะอย่าคิดมาก
ชนะไปแล้วได้อะไร
ทีเดียวนะ
ชีวิตมันคืออะไร
อะไรของเนี่ย
เราเกิดมาทำไม ยังไงผมก็ไม่ชก
ฮอลเมนโทลิปัส เย็น สู้สู้
Gotcha.
トランザム。この力で。
何もかもそうだろう。罰の悪い日常にはいつも蓋して食わせ者のリアル歪んだジレンマ時代で約束したはずの二人さえ気づかず通り過ぎていく。